เดวิ๊วันทูเดว์ไวอากริ่งทูบีพีซินเกรดคอลลาจอาร์ตเดอะเฟิร์สติ้งวีนีดอิตอิตไซคัลบอร์ดทูยูสแอดอาเวส์ฟอร์พลาสติ้งโลติตไลท์เกรนไอทีพีเอ็ดฟอร์โลติ้งทูเมคอะเชตวอสิตฟอร์คีฟิ้งเดอะเกรนกลูเพมบัตยีนีดทูโหลดเดอะไลท์เกรนเดอะมัตวีเอ็ดลิส ทีโทนไวท์มิดเดิลโทนแอนด์ดาร์คสีโรสติ้งวิดโลว์ฮิตวิลแม็กเดอะคัลเลอร์ออฟโรสเทสไลท์ซิมิเลอร์อินคัลเลอร์เดอะลองเกอร์เดอะโรสติ้งคาร์มเดอะดาร์คเกอร์คัลเลอร์ออฟเดอะไลท์เดอะติ้งทูบีเอาไว้ออฟเอ็ดดิสสเตตอิสต์เอตเดอะโรสอินฟินิตเดอะโรสเทสไลท์ชูด not be putted in for นอนฮิปรีสติสเทนเมกทิวเบลเอนเดอร์กรีนชุดบีรอบเดอะคูบีฟอร์สตาร์ดิ้งเดอะนิกส์สเต็ปเน็กซ์เลสอาร์ดสเก็ตออนเพเปอร์ที่เราสามารถมองเห็นขอบเขตของพื้นที่ที่จะถูกโจมตี Of attaching the roses right grains. Glue on the edge that divides little by little because if you apply too much, the glue will die before the grain is attached. When the glue is finished, place the rose seeds in the darkest tone and glue them to the edge of the circuit on the paper. It should start with each tone to make it easier to work with. When finished, continue with medium tones. Try to attach light as close as possible to make it look beautiful. Finally, place the widest grain of light. finally when the work is done the equipment should be cleaned by the table clean as there may be some glue left to make it more convenient the next time you use the table